ภาพวันนี้จะเห็นก็ออกเป็นแนวสีเทาๆนะว่าฝน มีพายุเข้า ตั้งแต่เมื่อคืน นี้ก็เห็นช้างเอราวัณนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่รถไฟจะขึ้นเนินข้ามด่วนพระราม2นะครับ ข้ามด่วนพระราม2เดี๋ยวให้ดูวิวกันเต็มๆนะครับ ตั้งแต่สถานีปากน้ำถึงสำโรง จะเห็นว่าชุมชน เดิมๆนะครับบริษัทเก่าแก่อย่างพานาโซนิกสถานีปู่เจ้า
Next station สำโรง Interchange with MRT Yellow Line. Doors will open on the right hand side of the train.
ครับช่วงเวลา7 นาทีมีรถสวนไป3ขบวนนะครับจากสถานีปากน้ำถึงสำโรง
สำโรง ประตูรถจะเปิดด้านขวา สำโรง Doors will open on the right hand side of the train.
ตอนนี้เราก็ออกมา ลงที่สถานีสำโรงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ขบวนที่เรามาตอนนี้คนก็ลงมา นี่คือสถานีสำโรงครับ เราจะออกจากสถานีไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้เวลาประมาณนะครับ เกือบ8 นาที จากสถานีปากน้ำนะครับมาถึงสำโรงนะครับตอนนี้ลงจากสถานีเพื่อที่จะออกจาก สถานีแล้วก็มุ่งหน้าไปสำโรงครับ มีทางออก6ทางเราจะไปทางออกที่1นะ ทางออกที่1คือ มุ่งหน้าอิมพีเรียล สำโรง อันนี้คือทางที่ จะไปนะครับคือทางออกที่1วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ก็ออก เทาๆ เราเวลาออกสถานีเราก็เดี๋ยวเราจะ ถอดบัตรคืนนะครับถอดบัตรออก แล้วเราก็จะมุ่งหน้าทางออกที่1นี่ครับเดินมาถึงแล้วครับทางออกที่1อิมพีเรียลทางออกที่2ถนนนครทอง เดี๋ยวเราจะเดินออกไปตรงนี้เราก็จะไปเจอ Skywalk หลังจากที่เราออกจากสถานีรถไฟมานะครับตอนนี้ก็เดินมา ถึงบริเวณนี้แล้วครับก็คือตลาดสำโรงแล้วก็มองเห็นอิมพีเรียลเวิลด์นะครับ นะครับมองไปดูซิว่ามีอะไรก็มีตลาดสดนะครับมองเห็นเลยผักสดๆที่เห็นแสงไฟนะเห็นเลยผักสดๆมีส้ม มีเสื้อผ้านะครับมีเสื้อผ้า มีร้านขายอาหารเป็นก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยริมถนน นี่ครับก็คือเป็น ชุมชนดั้งเดิม แล้วก็มีอิมพีเรียลเวิลด์นะครับ รออยู่ข้างหน้า นะครับผมวันนี้นะครับ ดูบรรยากาศดู ยุ่งๆนิดนึงนะครับ ดูแล้วแบบ อันไหนไปไหนเนี่ย คนทำนี่เก่งมากนะครับ ก่อนจะเข้าอิมพีเรียลก็ต้องถ่ายตรงนี้ทุกทีเพราะว่ามันดูแล้วมัน มีความเป็น ย่านเศรษฐกิจเก่านะครับ สำโรงตลาดสำโรง แต่ยังไงก็ต้องไปถ่ายหน้าอิมพีเรียลด้วย ครับแล้วก็นี่ก็คือวิวหน้าอิมพีเรียลตอนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดิน เข้าไปทาง ชั้น 2เนี่ย ทางนี้ก็คือเชื่อมกับ Skywalk เดินเข้าห้างได้เลย เข้ามาในห้างแล้วเย็นสบายจริงๆเข้ามาถึงก็เจอจุดแฟชั่น มอลล์เลยนะครับแฟชั่นมอลล์ CHG Fashion Mall วันนี้อิมพีเรียลเวิลด์ก็ยังอยู่กับตลาดน้ำณท่าสำโรงอยู่นะครับ
ธรรมดาเนี่ย60 บาท
เพราะว่าวันสุดท้ายคือวันที่ 24 อันนี้คือยังไม่ถึง
มาทานที่นี่หรือว่าจะซื้อกลับไปทานที่บ้าน
วันนี้มีพรีเซนเตอร์ 2 คนนะครับช่วยกันพูด
แน่นมากเครื่องครบเลยเป็นแบบ
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดปี 2497 นะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรนี้ 70 ปี
แล้วบอกเลยว่านะคะคู่ของเราครบแน่นอนอร่อยอร่อย
และนี่ก็คือภาพของ
แบบนี้นะคะ
ตลาดน้ำณท่าสำโรงนะครับ
มากันต่อค่ะร้านนี้คุณแม่คุณวัย
บรรยากาศก็ดู
ของเล่นโบราณ
คึกคืนนะครับสดชื่นและดูอาหารจะ
แล้ว
เยอะนะครับ
ช่วยเด็กๆเล่น
เขาไม่ได้มีแค่อาหารอย่างเดียวนะครับเขามี
แวะมาร้านนี้ได้เลยค่ะและอย่างเช่นของเล่น
พวกเสื้อผ้าด้วยนะครับ
คุณก็จะบอกว่า
ก็ของเบ็ดเตล็ดมาขายด้วย
เขาจะมีหลายอย่างชอบอยู่ใช่ใช่ค่ะอยากรู้เนี่ยมองแก่ นี่อันนี้เป็นลูกแก้วนี่ลูกแก้วที่ใส่ไปขุดหลุมนะ มีให้เราหลุมนะนี่เป็นตัวเต่าลองก็มีนะคะแล้วก็ยังมีเป็นแม่เหล็กจักรจั่นนะคะแล้วก็ที่เป็น signature เลยก็คือตุ๊กตากระดาษนะคุณนี่ก็มีใช้มากเลยกำลังแบบนี้ทั้งชุด
แล้วนั่นคือการเดินทางจากสถานีปากน้ำนะครับ
ก็100 เดียว
มาสำโรงนะครับแล้วก็แวะเข้ามาอิมพีเรียลเวิลด์นะครับ
มีไซส์ให้คุณลูกค้าได้เลือกด้วย
เข้ามาเห็น งานนิทรรศการอาหารนะครับ
อยากเลือกเสื้อกับกางเกง
ตลาดน้ำหน้าท่าสำโรง
เดียวนะคะถูก
เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวมใส่สบายมากๆเลยค่ะ